สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผมพบพ้อกับบ่าวผู้ไทยอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวผู้ไทยว่าสิมาปลูกผักอีตู่ครับผมพอดี กระถางที่เตรียมดินไว้นะครับ มันยังมีเหลืออยู่นะครับ ก็เลย เห็นผักอีตู่ต้นหนึ่งนะครับ กะว่าสิเอามาปลูกใส่กระถางนี้ครับผม นี่นะครับผักอีตู่ครับผม ผมว่าสิย้ายไปใส่กระถางนั้นนะครับ เพื่อเขาสิได้งามนะครับ สิได้เก็บไปใส่แกงใส่อ่อมนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิขุดเอาเหง้าเขาด้วยครับ ย้ายหม่องนะครับ เดี๋ยวต้อง ย้ายต้นเขาไปหม่องใหม่ครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมสิย้ายไป จะมาลงกระถางนี้เนาะครับเนาะ สำหรับการปลูกผักอีตู่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเนาะ ผมเอาลงกระถางเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็รอมาเบิ่งนะครับว่า เขาสิงาม หรือว่าจะเริ่มเติบโต ต่อไปแบบไหนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับผม บ่าวผู้ไทยต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ เข้ามานะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ มาส่งกำลังใจให้กับบ่าวผู้ไทยนะครับ บ่าวผู้ไทยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวผู้ไทยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ